สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปใส่ต้นกันนะทุกท่าน นี่ เขาเรียกว่าทำห่อข้าวประดับดินเนาะ นะครับ ทำบุญนะครับ เอาให้ปู่ย่าตายาย นี่ทุกท่าน ผมก็เตรียมของเต็มตะกร้า ไป เราไปใส่กัน เพิ่นตั้งต้นอยู่ที่บ้านแม่ผมเองนะทุกท่าน นะ เดี๋ยวเรา แดดร้อนนะทุกท่าน โรงจอดรถผมก็ยังไม่ถึงไหนหรอกนะทุกท่าน <laughs> ก็ยังอยู่เท่าเดิม ทำของตัวเองเนี่ยรู้สึกขี้เกียจยังไงไม่รู้ เวลาเราไปทำจิตอาสาแล้วรู้สึกทำได้ดีนะทุกท่าน ทำได้ดีเลย ไม่ค่อยรู้สึกเหนื่อย ทำของตัวเองแปลกมากเลย รู้สึกขี้เกียจยังไงไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวไปใส่ต้นนะ ร่วมกันนะทุกท่าน อันนี้เป็นประเพณีนะฮะ เป็นประเพณีประจำ นี่ ขนมนมเนย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นอนลง นอนลง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ข้าวหม้อเดียว
ใจเย็นลง โอ้ ในนี้มีสมุดเล่มแรก โอ้ เล่มที่สอง
สาธุ ปันบุญปันกุศลให้เกียรติในเกียรติตูน กดเกียรติมาว่า อันระกุบประสบเห็นจีนางวดจีนาเจีย ก่อนเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข อันบุญชอบเละเละปลายบองบอง พร้อมครอบครัว ข้าวนะเสอะย่างก็เสอะเหนียว
ก็เสอะเหนียวดิ ไหนของก็ตักคักขนาดไหน
กะสกีแบบ
เออ ไม่ยัดล้นนะ กลางตึกเอิด
ไอ้สมะมะทงฮี
หนัง เจาะ เจาะแน่นะ หูแน่นะ หูอันกี่นะ แน่นะ ปล่อยเย็นแน่นะ นี่มีน้ำดื่มด้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ น้ำขวดแรกเลยนะนี่ เล่นขวดใหญ่เลย อยู่บนสุดเลยเรา เออ
สะอาด โอ้ ดม เจาะมาแล้วนะครับ เจาะมันก็หันเสียงจัง อย่างนี้ ฮะ นั่นทำดิตีนเหมือนเช่นเลยนะ ตีนอัน อ๋อ ที่ได้วันที่ อ๋อ ที่ 1 เนาะ ก็เล่าวันที่ 2 ในไปเจาะอะไรหงทำเด้อ ฮะ ไปเจาะอะไรเลย อย่าง
ไม่เป็นไร
ตามโลกนะ อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวสอน เอ็มก๋วยเตี๋ยวแล้วอร่อย เออ เดี๋ยวเราก็พอพื้นกว่า ตอนพอตอนเฮ้ยตอนเดี๋ยวเรากลับมาไปไหนเดี๋ยว ว่าได้ยื่นไปแล้วเนี่ย รักใครวะ รักไอ้ยายคนเดียว ยายแดงก็รักมันคนเดียว
เจาะที่เลยหาม กระเบื้องเลย เนี่ยมันเป็นไก่เกาะ
ไม่เกี่ยวแล้วไง
จ้านึงเลยนะ เจาะหูนึงนะ นี่นะ
เริ่มก็มี
นี่นะท่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษากลาง ต้นบ่
จะให้ปิดทำไมจะให้ช่วยแช่เย็นกันไปเสียนั่นมาทำเนาะ
มือดังอะไรแล้ว
คิดว่าน่าจะไม่เสียนะ
นี่มีพริกด้วย <laughs> 4-5 เม็ด เขาเป็นพิธี
ไง ก็ไปเจาะปัดเส้น
เออ เจาะเลย
ตัวนี้แล้ว ฟาง เริ่มก็มีออนเอาดี
เดี๋ยวอันพอดีเจาะนั่นเลยก็ดี
เออ เนาะ
โอ้ พอดี
นี่ตอนเย็นนี้ก็จะเอาไปถวายวัดเลย พรุ่งนี้บอก
ตอน นี่นะ เย็นนี่แหละ พรุ่งนี้แหละ
ไม่ ไอ้พรุ่งนี้บอกเขาเก็บนี่
เออ
พรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ
ไปวัดตอนเช้า เราสวดเสร็จเขาก็ปิดกันเลยมื้ออื่น เขาก็เด็ดกันเลย ท่านหาที่กิน
โอ้ โชคดีนะ ยังไม่มีกล้วย เราเอากล้วยมาด้วย แต่กล้วยเราไม่สวย เออ ไม่สวยก็เอา
โอ้ ผัวหาเว้ย อะไรนึกปะตะรังโต
โอ้ย เอานะ
เป็นหมี
มอม อาทิตย์ไปเดอาตาวไปเดพร
ผมก็ให้ดึงอะยัง
ตัวนี้ไม่สวยกินก่อน <laughs> เอา
ไปเจอรีกับเพื่อเจอสบาย เจอจีจอย จอย จอย
นี่เป็นเจ้าแรกเลยมีถุงซีล รับรองเก็บไว้ยันปีหน้า
ประแบ่งเซียวเปรียกนัดตุนละเดียว ตุนละวัน
ให้โจ้ปลากระเบื้องหน่อยนะเนาะ
แบ่งเซียวแบ่ง 50
โอ้ เดี๋ยวเอาเงินมาใส่
ปลากระแนบกับเปิ้งเนี่ยนะ
เอาเลยโจ้ที่หม้อปลา เอาเลยโจ้ใช่ไหม
เปิ้งแล้วก็แนบอย่างที่แล้วก็ย่องเลย
เจาะอะ
เจาะทุ่ง
เจาะทุ่งนะ เจอกับเจาะทุ่งมันจังเวลาที่มันจะ
ซีล
อะไรแต่เราอะไรเงี้ยมีแต่คนรวยเด้อไปทีเลย อย่าแต่ละหมอ จีจอยหรือจีวันหรือ